Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in,
สวัสดี เพื่อนทุกคนด้วย นะครับยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่องอาชีพ Airsoft กันอยู่กับผมช่างนัน Airsoft กันครับเพื่อนๆวันนี้พามาดูสินค้าที่เรียกได้ว่า
yeah.
โอ้ยถ้าไปเที่ยวอ่างนี่คือตัวท็อปนะครับผม Glock 19ครับผมก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษหน่อยมันจะเป็น gen ท้ายๆนะครับผมก่อนที่จะได้ลิขสิทธิ์แบบเต็มๆนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะมี2แม็กแต่ข้อเสียมันจะมีลายน้ำคำว่า Kuzey นะครับผมมี2แม็ก Glock 19แต่ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบตัวปืนมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับผมก็ ให้กล้องเข้าไปดูใกล้ๆเลยเราไม่เสียเวลานั้นเพื่อนผมจะถ่ายรีวิวแบบ สั้นๆกระชับใจความนะครับผมคือ Glock 19 ตัวนี้เพื่อนๆ จะเห็นว่ามันจะมีรอย นี่นะผมมีรอยถลอกตรงนี้แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาลมดำเก็บให้นะครับผมแล้วก็ มันจะมีตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีลายน้ำอยู่ ลายน้ำเนี่ยเห็นปะ มันจะมีคำว่า Glock 19แล้วออสเตรเลียมันเป็น marking ร่องลึกแต่ลายน้ำเนี่ยเพื่อนๆมัน เป็นลายน้ำเลเซอร์มานะครับผมคำว่า Kuzey คือตอนที่มันทำแบบเนี้ยมันยังไม่ได้ลิขสิทธิ์แต่พอ gen ล่าสุดเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์แท้ละ มันก็เลยไม่ลงลายน้ำคำว่า Kuzey มามันคือไม้กันหมานั่นเองมาดูปืนโดยรวมครับเพื่อนๆ ปืนตัวนี้เนี่ยเฮ้ยมันมีความสวยงาม Glock 19เนี่ยเพื่อนๆนะครับผมมันแบบว่าเฮ้ยมันกระชับมือแล้วเสียงมันก็ดีนะครับผมตรงนี้เนี่ยร่องลึกโลโก้ Glock มานะครับผมตรงนี้เป็น serial number ของปืนนะครับผมตรงนี้เนี่ยสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้อย่างเช่นไฟฉายเลเซอร์นะครับผมครับผมลูกหมดสไลด์แขวนครับนี่ช่องรังเพลิงของเขาตัวนี้ปืนค่อนข้างใหม่นะครับผมก็ ไกเป็นแบบ2ชั้นนะครับผมถ้าเราไม่โดนหน้าไกเต็มๆปืนยิงไม่ได้ถ้าเราโดนเต็มๆปั้งปืนลั่นทันทีครับเพื่อนๆ19เนี่ยมีเข้าร้านแล้วหลายตัวแล้วนะครับผมที่เป็นมือ2ราคามันก็ประหยัดลงมานะครับผมจากเดิมเนี่ยราคามันโอ้โหเกือบจะเหยียบหมื่นเลยนั่นเพื่อนมือหนึ่งเนี่ยแต่มือ2คุณก็ได้ในราคาที่มันประหยัดลงนะครับผมเอาส่วนต่างที่เหลือเนี่ยไปซื้อกระสุนไว้ยิงนะครับผมเพราะว่ากระสุนเนี่ยมันค่อนข้างแพงที่กระสุนแพงเนี่ย มันผลิตในไทยไม่ได้นะครับผมมันจะต้องนำเข้ามาอย่างเดียวมันก็เลยมีราคาค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าภาษีนำเข้าบ้านเราก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่า โหเอาภาษีแพงมากก็นี่คือ Glock 19เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจอย่าลืม add ไลน์ผมมานะครับที่ 3G เอ้ยไม่ใช่ไลน์นั้นไม่ได้ใช้ละที่แอดมีแอดด้วยนะ @205OWLPY หรือโทรมาสอบถามสินค้ากับผมที่ 093-309-2340 อีกเช่นเคยครับร้านเราไม่มีบริการปลายทางและผมไม่สามารถบอกราคาในนี้ได้เพราะว่ามันเสี่ยงที่จะโดน YouTube ปิดกั้นการมองเห็นนะครับผมโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆ Glock 19 ตัวท็อปเลยนั้นเพื่อนนะมากี่ครั้งกี่ครั้งก็หมดเลย ครับเพื่อนๆก็ น้ำยารมดำครับของที่ร้านอันนี้ผมใช้ตัวที่เปิดแล้วนะกระปุกละ200 บาทครับ อ่ะใส่ไปแบบนี้เลยมันจะทำปฏิกิริยานะครับผมกับส่วนที่เป็นสีขาวครับมันจะไปกัดเนื้อเหล็กจากสีเงินเนี่ยให้กลายเป็นสีไม่ได้ดำนะครับแต่มันเป็นการลมเพื่อนๆมันก็แต้มได้เพื่อนๆในกรณีที่เฮ้ยปืนเราเนี่ยมันสีมันแบบว่าเราเล่นไปสักพักสีมันก็ทะลุถลอกบ้างนี่เพื่อนๆนี่เพื่อนๆเห็นปะนี่ จากสีขาวครับ ปาดไปปุ๊บดำเมี่ยมเลยนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ใช้น้ำยารมดำนะครับเก็บส่วนที่เป็นสีแบบว่าถลอกถลอกให้ลูกค้านะเพื่อนนะก็นี่ดูตรงนี้นะเพื่อนจากสีขาวๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำเลยนะเพื่อนนะ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับผมกับผิวหนังมนุษย์นะครับผมมันกัดแค่เหล็กอย่างเดียวนี่ครับผม นี่ จากดูตรงแม็กเฮ้ยแม็กสีถลอกไม่สวยแต่แม็กเพื่อนๆไม่ต้องไปใช้เปลืองครับแม็กมันต้องถลอกอยู่แล้วมันเสียดสีกับ body นะครับผมแต่นี่คือผมก่อนส่งงานลูกค้าหรือว่าเราขายไงเราก็จะต้องทำให้มันดีๆหน่อยนะครับผม นี่เพื่อนๆนี่เห็นปะปาดไปเลยนี่ดำๆนี่ตรงส่วนที่ดำๆปาดไปเลยเพื่อนๆนี่เห็นปะ นี่ครับผมรมดำนี่นะตรงไหนที่มันยังขาวๆปาดไปนี่ครับนี่คือน้ำยารมดำครับ ก็โอเคเพื่อนๆสนใจก็ทักมาครับซื้อไว้สักกระปุกหนึ่งนะเวลาเราปืนเราเป็นแบบสีเงินๆเราก็เอาไปปาดนี่ สวยเลยเพื่อนๆเห็นปะ นี่ครับจากรอยถลอกหายหมดเลยครับเพื่อนๆโอเคขอบคุณครับ